ยังคงอยู่กับนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อแต่ว่าเป็นเรื่องของต้นน้ำนะคะรับบทต้นนี่ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะซึ่งเขาบอกว่ามันถอดมาจากตัวของเขาเองเลยอ้าวถ้าอย่างนี้ก็งานง่ายเลยนะสิแต่ว่าตัวตนของเขาเองจะเป็นอย่างไรนะคะไปฟังกันค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
Character นี่ก็ถอดแบบมาจากตัวต้นน้ำเลยนี่พอพี่ออฟเห็นว่ามีแววในเรื่องนี้ก็เลยก็ได้รับบทนี้กลับมาร่วมงานอีกครั้งหนึ่งครับคือตัวต้นเนี่ยเหมือนเป็นสีสันของกลุ่มเหมือนกันนะซึ่งในแก๊งเนี่ยมันก็จะมีหลาย ๆ character ใช่ไหมรวมกันเราก็เหมือนเป็นตัวที่แบบว่าสร้างสีสันให้กลุ่มนี้ขึ้นมาให้มันแบบสนุกตลกกันเลยขึ้นมาอย่างเงี้ยครับตอนแรกคิดว่าอายุมีปัญหาเพราะว่าผมมาปีนี้อายุ 25 ปีแล้วน้องที่เข้ามาเล่นด้วยนะทั้งนูนิวน้องบาเบลอะไรบาเบลก็16นูนิวก็เนี่ย19 20อะไรประมาณนี้ผม25แล้วเป็นน้าเป็นลุงได้แล้วนะที่จริงอะนะเราก็ด้วยความที่แบบว่าเราเป็นแบบสายตลกเราก็จะไม่ค่อยแบบ จำบทเป๊ะมากพอเราพูดบางทีเราพูดส่งไปแบบหนึ่งคำ แต่ว่าบทเขียนมาอีกคำหนึ่งน้องก็จะตอบมาอีกแบบหนึ่งซึ่งเราพูดไม่เหมือนกัน10 take เราพูด10แบบ น้องก็จะเอ้ยพี่ต้นน้ำมันเป็นอะไรวะอะไรไหมพูดฟ้าจานอะไรนอนน้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่เครียดเลยครับเลิกเครียดไปนานแล้วที่จริงเครียดล่าสุดน่าจะประมาณปีหนึ่งนะตอนนี้ผมอายุ25แล้วไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ใช่ครับเพราะว่าเราไปออก เป็นกองมาแล้วเราไปโดนอะไรไม่รู้ซึ่งเราต้องไปตรวจ test เหมือนที่แบบว่าหยดหยดหยดว่าที่จริงเราแพ้อะไรกันแน่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่รู้เราแพ้อะไรแล้วอยู่ก็แบบลามขึ้นมาทั้งตัวเลยครั้งแรกเลยครับที่เป็นอย่างนี้ปกติจะเป็นแค่นิดเดียวแสดงเป็น part หนึ่งของนิรันดรครับผมเป็น girlfriend เป็นคู่หญิงหญิงบ้างแล้วได้เปลี่ยน part แล้วปกติเราเล่นได้ร่วมแสดงในซีรีส์วายมาเยอะแล้วคราวนี้เป็นวายหญิงบ้างก็เปลี่ยนบรรยากาศดีครับแปลกไปตอนนี้ก็ได้ประกอบธุรกิจนะเป็น ร้านอาหารอยู่ที่เชียงใหม่แม่โจ้อยู่ร้านหนึ่งด้วยชื่อร้านว่าเมาเนื้อมันเนยก็ เป็นบุฟเฟ่ครับผมนะ199
ทำคนเดียวหรือว่า
หุ้นกับเพื่อนที่จริงแค่อยากได้ให้มันเป็นหนึ่งทาง ของรายได้ที่เพิ่มเข้ามาอะไรเงี้ยผมเพราะว่าพอเราทำงานวงการมันก็มีช่วงหนึ่งที่ไม่ได้มีซีรีส์ตลอดนะมันก็มี gap time บ้างอะไรเงี้ยถ้าเรายังได้ตรงนี้มา support ในแต่ละเดือนแต่ละเดือนอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็โอเคขึ้นครับผม
ถอดมาจากตัวเองเขาบอกว่าเป็นการสร้างสีสันนะคะในเรื่องนี้ด้วยตอนแรกบอกเอ๊ะกังวลเพราะว่าอายุเนี่ยมันมากกว่าตัวละครที่เขาได้รับบทแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าพอแสดงไปแล้วนะคะก็ทำให้รู้สึกว่ามันมีความกลมกลืนทั้งตัวเองด้วยแล้วก็ตัวแสดงด้วยนะคะยังไงต้องติดตามนะนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ
อืม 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 ค่ะ อืม
ดื้อหรือเปล่าหนูจ๋า
<laughs> หลายคู่นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ไปติดตามกันค่ะ
ค่ะ